สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลง dungeon พิเศษนะครับหรือ dungeon ประจำวันนั่นเองก็เป็น guideline สำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่สามารถเคลียร์ dungeon นี้ได้โดยเฉพาะ dungeon อุปกรณ์นะครับระดับ Nightmare ไม่สามารถฆ่าอ่าตัวละครพวกนี้ได้นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกัน แล้วก็ dungeon อื่นๆเดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ยากอะไรนะครับยากที่ดันอุปกรณ์อย่างเดียว อันดับแรกนะครับเพื่อนๆต้องมีตัวละครที่สามารถลบ buff อีกฝ่ายได้ ซึ่งก็คือฮายองนั่นเองฮายองเป็นตัวละครธรรมดาที่ผมแนะนำให้เลือกเป็นตัวแรกๆเลยนะครับอ่าตัวละครแรกอาจจะเลือกเป็นเซอินมาก่อนตัวธรรมดานะ แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยคงเป็นฮายองเลยนะครับแล้วก็รีน่าอะไรพวกนี้นะสามารถเลือกมาได้ ส่วนตัวละคร rare นะครับที่ใช้ในด่านนี้ก็แน่นอนว่ายอนฮีนะครับกับเรเชลเป็นตัวละครแรกๆที่ต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็เอมิเลียนะครับใส่มาเพื่อกันสถานะนู่นนี่นั่นได้นะครับเอามายืนไว้นะครับอ่ะ แล้วก็เซอินเซอินเนี่ยเอามาเป็นตัว damage เสริมได้นะครับก็เป็นตัวละครแรกของตัวธรรมดาที่ควรเลือกมาอยู่แล้วนะครับทีมประมาณนี้ก็ได้นะครับเน้นไปที่ต้องมีฮายองนะครับ ฮายองนะครับ skill บนของฮายองจะมี skill ลบ buff ของอีกฝ่าย สามารถล้าง buff ของซอมบี้ได้ ก็คือจะฆ่าซอมบี้ได้นั่นเองนะถ้าไม่งั้นเราจะฆ่าซอมบี้ไม่ได้นะครับอ่ะ ตัวละครอื่นๆที่มี buff ลบ buff ก็เช่นซีกนะครับ skill ล่างของซีกนะสามารถลบ buff เป็นหมูได้นะครับ แต่ว่าซีกมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วตอนนี้ก็ไม่แนะนำให้เลือกมาแล้วนะครับให้เลือกเป็นฮายองมาเลย หรือ เรเชลก็ได้แต่ว่าเรเชลมันลบทีละเป้านะ ก็ จะลำบากนิดนึงถ้าใช้เรเชลนะครับก็ควรจะมีฮายองติด ไอ ดี ก็จะสามารถผ่านด่านนี้ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะ ปึ๊บ อันดับแรกก็ฆ่ามอนไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวใช้ skill บนของยอนฮีแล้วกันเพราะว่า
Annoying.
มีชันเซเลอร์นะชันเซเลอร์มันกันเวทเนาะใช้ skill ทะลุ buff ยิงเอานะครับ
Annoying. Behave. Everything will become peaceful forever.
รู้สึกว่าจะไม่ตายอ่าไม่ตายเดี๋ยวเราใช้เซอินฟาดซ้ำนะครับ
Annoying.
เพราะว่ามันยิงยิงไม่โดนนะมันมันกันเวทนะครับแล้วใช้เรเชลดีกว่าห้าเป้านะเพื่อความชัวร์นะครับ
Annoying.
ให้ชันเซเลอร์มันตายไปซะ
ฉันจะเผา
โอเค อ่ะพอชันเซเลอร์ตายแล้วก็มันจะเกิดเป็นซอมบี้นะครับเราใช้ skill บนของฮายองนะครับล้าง buff ไปเลย
Die.
ว่าเรเชลเราจะตายแล้วนะฮะ
The pure light, please give us power.
เรียบร้อยฮะตายหมดทีมนะครับ <laughs> โอเค wave สองก็เหมือนกันเหมือนกันนะครับใช้ skill ยิงไปเลยนะครับ มีชันเซเลอร์อีกแล้วเหรอไม่เป็นไร เอาเซอินฟาดแล้วกันนะ เกิดโดนชันเซเลอร์นะเพราะว่า
Annoying.
skill ธรรมดายอนฮีมันตีไม่โดนนะครับออสแต็กเด้งโอเคเลยสวยนะครับ เดี๋ยวเซอินฟันซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
Enemies will be eliminated.
ให้ชันเซเลอร์มันตายนะ โอเคแล้วก็โหลบ buff ยังไม่มานะ รอไปก่อนนะครับ
Die.
ฮิวรอ skill cooldown ของฮายองนะ หรือถ้าเพื่อนๆมีซีก็ซีมาลงด้วยได้นะครับ จะช่วยให้ผ่านเร็วขึ้นเนาะ
Comforting light for all who need it.
โอ้ห้าสิบวิแน่ รอสักหน่อยแล้วกันนะ
Become lost in the void.
ว่าถ้าเราเอามาตัวเดียวเนี่ยไม่ work ไม่ไหวจริงๆนะครับ มันจะช้าหน่อย ไม่ใช่ไม่ไหว มันจะช้าหน่อย เพิ่ม cool โดนโดนเพิ่ม cooldown อีกนะ โอ้ยโดนเพิ่ม cooldown รัวๆนะครับ ไม่เป็นไรเรารอได้ เรารอได้
I will find you in my dreams
มา ก็ ไม่ยากฮะ
and kill you.
ค่อยๆรอนะครับ แล้วก็ค่อยลาม buff ทีเดียวนะ หรือถ้าเพื่อนๆมีตัวละครที่สามารถต้าน cooldown ได้ในช่วงแรกๆก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ
Has come.
แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะ ตัวละครที่ต้าน cooldown ได้ อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับ ผมเอามาลองเล่นให้ดูนะ
Now.
ใช้ตัวละครอื่นนะครับ ออก skill ขัดจังหวะไปก่อนนะ ไม่ให้อีกฝ่ายมันออก skill รัวเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาเรเชลลบสักตัวหนึ่งก่อนก็ได้
Is law.
เอ้าติดสถานะหมดเลย ถ้าไงวะเนี่ย
Your death.
อ๋อรอเกตเอาไว้ของเอมิเลียเต็มนะครับ อ๋อโดนเร่งเธอจนการสถานะหมดเลยเหรอเนี่ย
I present
โอ้ยโดนเดทตามหมดทีมไปเนี่ย เฮ้ยยังไม่ตายชิบหายแล้วทุกคน
Behave.
ผมจะรอดไหมเนี่ย
Everything will become peaceful.
โหลำบากลำบากนะใช้ดีใหม่เล่นเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่แหละเดี๋ยวเกตเอาไว้เรเชลเต็ม
Judgment.
โอ้ย ดีนะไม่ออกอีก skill หนึ่ง
Annoying.
โอเคล้าง buff ได้แล้ว อย่าเพิ่ม cooldown มานะเว้ย เออลาก่อนเลย ไม่ตายไม่ตาย เรียบร้อยฮะ ประมาณนี้นะครับวิธีฆ่าดันซอมบี้นะ
Please give us power.
เออฆ่าได้แล้วนะครับ โอเค จริงๆเปลี่ยนเซอินเป็นตัวอื่นนะ เป็นซีกเป็นอะไรเงี้ยนะ จะช่วยให้เร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกสองดันกันก่อนนะครับ ก็ ดันธาตุไม่ยากอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวดูดันนี้ก่อนนะครับ ดันนี้นะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึง เพราะว่าตัวละครพวกนี้นะครับ จะมีการการ skill แบบฮิตนะครับ ไม่ใช่ครั้งนะ ขอบอกก่อนว่า เป็นการต้านการความเสียหายอีกแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยมีในเกมนี้นะครับ ก็คือ การต้าน skill อ่าความเสียหายแบบเป็นฮิตนะครับ ซึ่งการ ต้านความเสียหายเป็นฮิตเนี่ยก็คือว่า สมมติว่าผมจะใช้ skill ของยอนฮีนะครับ ยิงเข้าไปนะ จะนับทันหรือเปล่าเนาะ
Annoying.
เดี๋ยวดูตัวเลขนะครับ
Will be painless.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห กี่ครั้งแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะสามขึ้น อ่าสามฮิต ไม่ใช่สามฮิต ขึ้นเป็นสี่แถว แถวละสามตัวนะครับ ก็สามสี่สิบสอง อันนี้คือสิบสองฮิตนะครับ skill ละสิบสองฮิตนะ อ่านี่คือวิธีการนับฮิตนะครับ
Behave.
ถ้าอย่าง skill นี้เดี๋ยวลองดูกันนะช้าๆนะ
Everything will become peaceful.
Forever.
เออเออเออสามสามสามใช่ไหมสามแถวละสามนะครับ มีสามแถวแถวละสามก็เก้าฮิตนะครับอ่าวิธีการนับฮิตนะแบบนี้ต้องใช้ skill ที่มีตัวเลขเด้งเยอะๆนะครับจะทำให้ผ่านได้เร็วมากถ้าใช้ skill ที่มีตัวเลขน้อยอย่างเซอินอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดู skill นกนะครับ จะสังเกตว่ามันมีแค่ฮิตเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ หรือเปล่าดู อ๋อก็จะเป็น สี่ สี่แถวใช่ไหมแถวละหนึ่งก็แค่สี่ฮิตนะครับจะน้อยมากนะ ส่วนใหญ่ตัวละครที่มีฮิตเยอะๆเนี่ยจะเป็นพวก พี วี พี นะครับพวกตัวละคร พี วี พี จะมีฮิตเยอะเป็นพิเศษนะ
I will find you in my dreams and kill you again.
ใช้ยอนฮีแล้ว กัน อ่าเนี่ยจะมีเด้งเลขเด้งซ้อนกันเยอะนะครับอันนี้ก็น้อยหน่อยนะ
Citizens, do you like fireworks?
ตัวละครอ่าที่เป็นอัศวินที่มีการต้านสถานะต้านความเสียหายเป็นพิษนี้รู้สึกจะมีแค่คายกับรินนะครับที่เป็นตัวละครเก่าแล้ว ตอนยังไม่ awake นะอ่าแต่พอ awake แล้วก็สถานะไอ้ passive นี้ก็จะหายไปนะครับ
Your death
เป็นการต้านเป็น
will be painless.
เป็นเกราะเป็นครั้งธรรมดาอะไรแบบนี้นะ ก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างหายากในเกมนี้นะครับการต้านเป็นฮิตนะ โอเคประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรด่านนี้ก็คือเน้น spam skill ไปเรื่อยๆนั่นเองนะ อีกด่านหนึ่งก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เป็นด่าน monster ธรรมดาต้องใช้อันนี้ต้องใช้ตัวแรงๆหน่อยนะครับ อาจต้องใช้เซอินนะครับไปยืนหลังนะครับเพื่อเอา damage ให้สูงที่สุดนั่นเองนะ ไม่อย่างนั้นอาจจะ damage ไม่พอในการฆ่านะครับอ่าผมใส่เป็น เซอินไม่ใช่เซอินไอรีนผมผมเรียกสลับผิดตลอดเลยเซอินกับไอรีนเนี่ย เอาไอรีนเข้าไปเพิ่มนะเพื่อ damage นะ ไหนลองยอนฮียิงซิไม่เข้าหรอกผมเคยลองแล้วนะเนี่ยยิงยิงธรรมดาไม่เข้าเลยเห็นไหม
Annoying. Annoying.
<laughs> ต้องใช้ตัว แรงนะฟันนะครับ
Enemies will be eliminated.
เออต้องแบบนี้นะฮะถึงจะฟันเข้านะครับ อาจจะ buff ซะหน่อย buff ซะหน่อย
Annoying.
แต่ stack เด้งไม่เข้าเลยนะครับ
Light, please give us power.
ซึ่ง โอ้ยรอ skill ฮะ skill นานนานเนาะไม่มี ไม่มี buff ลด cooldown นะไม่เหมือนกับ <laughs> ไอดีหลักไอดีหลักนี่ skill เร็วเร็ว <laughs> ก็จะลำบากลำบากหน่อยนะครับแรกๆนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ wave ต่อไปก็ไม่มีอะไรนะครับก็ใช้ซีอินฟันไปเรื่อยๆนะ มอนมันไม่โหดมากนะครับแต่อึดนะครับด่านนี้จะอึดหน่อย ใช้เรเชลลดเกาะได้นะครับจะช่วยให้ง่ายขึ้นนะ โอเค
Your death
ไหนดูซิยอน ฮี
will be painless.
โอ้โหไม่เข้าเลย
Annoying.
เซอินมันฟันรู้สึกว่าจะไม่สนพลังป้องกันนะครับอ่าไม่สนพลังป้องกันนะครับเลยฟันเข้านะ
Enemies will be eliminated.
อืม โอเคเล็กตัวหนึ่ง แปลงร่างฟันมาเลย
Now. The darkness consumes you.
โอเคแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะ
Let me hear your screams!
โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่แล้ว กันนะครับก็ผู้เล่นเก่าก็สามารถข้ามไปได้นะ
Witness my demonic
อ่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ